ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง BIKER INSPIRE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับปืนลม CO สอง รุ่นยอดนิยมที่นักยิงปืนลมทั่วโลกพูดถึงกันไม่หยุด นั่นก็คือ Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ CO สอง Pellet Pistol ปืนพกพลังลมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรง ความแม่นยำและการแต่งต่อยอดได้แบบไม่มีขีดจำกัด คลิปนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังแบบครบทุกมุมตั้งแต่งานภายนอกกลไกภายในประสิทธิภาพการยิงและสรุปแบบตรงไปตรงมาใครกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ มาในทรงปืนพกคลาสสิกตัวปืนใช้โครงโลหะผสมกับชิ้นส่วนโพลิเมอร์คุณภาพดี ให้ความรู้สึกแข็งแรงเมื่อจับถือ น้ำหนักกำลังพอดีมือไม่เบาเกินไปจนรู้สึกเป็นของเล่นและไม่หนักจนเมื่อยตัวลำกล้องเป็นเหล็กยาวประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้วช่วยเพิ่มความแม่นยำได้ดีมากด้ามจับเป็นพลาสติกผิวด้านออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์จับกระชับไม่ลื่นแม้มือมีเหงื่อศูนย์เล็งหน้าเป็นแบบคงที่ส่วนศูนย์หลังสามารถปรับซ้ายขวาได้ทำให้ตั้งศูนย์ได้ตรงกับสไตล์การยิงของแต่ละคนโดยรวมดีไซน์อาจดูเรียบแต่ให้ความรู้สึกดิบเท่และพร้อมใช้งานจริง ในส่วนของระบบภายใน Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ ใช้พลังงานจากกระป๋อง CO สอง ขนาด สิบสอง กรัมติดตั้งอยู่ในด้ามปืนระบบนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสม่ำเสมอในการยิง กลไกภายในออกแบบเรียบง่ายแต่ทนทาน ใช้ระบบ single shot ต้องบรรจุลูกทีละนัดซึ่งข้อดีคือช่วยให้แรงดันถูกใช้เต็มที่ในแต่ละช็อต วาล์วภายในมีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้ปล่อยแรงดันได้แรงและรวดเร็วชุดไกเป็นแบบธรรมดาไม่ได้เบามากแต่ให้ความรู้สึกแน่นควบคุมได้ง่ายและที่สำคัญคือโครงสร้างภายในของรุ่นนี้เปิดกว้างมาก นักเล่นสายแต่งสามารถอัปเกรดวาล์วสปริงลำกล้องหรือแม้แต่เปลี่ยนเป็นคาบินได้ไม่ยาก มาถึงเรื่องประสิทธิภาพการยิงซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของ Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ พลังยิงเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ฟุตต่อวินาทีขึ้นอยู่กับชนิดลูกและอุณหภูมิเหมาะสำหรับการยิงเป้าฝึกความแม่นยำหรือยิงเพื่อความสนุกในระยะใกล้ถึงกลาง ระยะหวังผลประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร กลุ่มกระสุนทำได้ดีเกินคาดถ้าใช้ลูกคุณภาพดีและตั้งศูนย์มาเหมาะสม แรงสะท้อนขณะยิงค่อนข้างน้อยทำให้ยิงต่อเนื่องได้สบายเสียงยิงไม่ดังเกินไปเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ส่วนตัว ความคงที่ของแรงดันถือว่าดีสามารถยิงได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นัดต่อ CO สอง หนึ่งกระป๋องก่อนที่แรงจะเริ่มตก สิ่งที่ทำให้ Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ เป็นที่รักของนักยิงจำนวนมาก คือความยืดหยุ่นในการใช้งานคุณสามารถใช้มันแบบเดิมจากโรงงานก็ได้ หรือจะนำไปแต่งเพิ่มความแรงเพิ่มความแม่น หรือเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เป็นสไตล์เฉพาะตัวก็ได้ทั้งหมด ปืนรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่ปืนพกธรรมดา แต่เป็นเหมือนแพลตฟอร์มสำหรับคนรักปืนลมอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ CO สอง Pellet Pistol เป็นปืนลมที่คุ้มค่ามากในระดับราคา งานประกอบแข็งแรงกลไกเชื่อถือได้พลังและความแม่นยำตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย เหมาะทั้งมือใหม่ที่อยากได้ปืนดีๆสักกระบอกและมือเก่าที่ชอบการแต่งและปรับจูน ถ้าคุณกำลังมองหาปืนพก CO สอง ที่เล่นสนุกใช้งานได้จริง และมีศักยภาพในการพัฒนา Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย ถ้าชอบคลิปแนวรีวิวปืนลมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKERINSPIRE แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า